ภาษาอีสานมื้อนี้เสนอคำว่าตุ้มไว้ค่ะ ตุ้มไว้ก็คือรวบรวมไว้นะคะเอามารวมไว้ตุ้มไว้คำว่าตุ้มไว้ เช่น เวลาเราแต่งงานเนาะมีประเพณีแต่งงานพอแต่งงานแล้วเจ้าบ่าวก็จะเอาเงินค่าสินสอดมาให้ใช่ไหมคะก็จะมานับรวมกันพอนับรวมกันเสร็จเขาบอกว่าตุ้มไว้ตุ้มไว้ก็คือเอารวมเข้าด้วยกันแล้วก็มัดไว้หรือว่าเอาใส่ถุงไว้แล้วก็ เจ้าแม่เจ้าสาวก็จะเป็นคนเก็บรวบรวมนะคะจากค่าสินสอดนั้นก็คือตุ้มไว้นะคะหรือว่าเราอาจจะใช้คำว่าตุ้มตุ้มไว้ ในลักษณะที่หนาวหนาวสั่นๆก็จะเอาผ้าห่มมามาคลุมมารวมเอาไว้ก็คือมาคลุมลูกเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้หนาว ตุ้มไว้นะคะตุ้มไว้ให้อุ่นอ่าลักษณะนี้ก็ใช้ได้นะคะเอาผ้าห่มมามาคลุมก็รวม คลุมไว้ตุ้มไว้ให้อุ่น เอาสินสอดค่าสินสอดมารวบรวมมาตุ้มไว้นำกันก็คือรวบรวมไว้นั่นแหละค่ะตุ้มไว้หมายถึงรวบรวมไว้